หาที่พึ่งทางใจค่ะ ไปไหว้องค์เทพ ขอพรเรื่องเกี่ยวกับความรัก อย่างน้อยๆอ่ะมีเวลาอีก สาม วันเผื่อจะสำเร็จผลทันวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์แล้วต้องเอาอะไรไปไหว้บ้าง อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามในข่าวเที่ยงไทยรัฐค่ะ
อร่อยเคลิ้มถึงญี่ปุ่นกับฮอตโตซีรีส์ถึง แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แมคโดนัลด์
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟ ลองหันมาเลือกดื่มกาแฟสูตรเฉพาะของอาจารย์วิโรจน์ที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังเพิ่มด้วยส่วนผสมของสารสกัดเห็ดหลินจือและเก๋ากี้กลิ่นหอมน่าทาน รสชาติเข้มข้นหวานมัน อร่อย กลมกล่อม ถูกใจคอกาแฟแน่นอน อร่อยได้ทุกวันจะทานคู่กับเบเกอรี่หรือขนมที่เราชอบก็ได้ อร่อยกลมกล่อมแบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดเห็ดหลินจือและเกากี้อีกด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษกาแฟอาจารย์วิโรจน์สี่กล่องปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท พิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะ ยี่สิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สอง กล่อง โทรด่วนที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ทั้งหมด หก ชิ้น จากปกติ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ลดกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เจอแล้วรองพื้นที่ฟิตกับพวกเรา รองพื้น Fit Me จาก Maybelline New York ยี่สิบ เฉดที่ใช่สำหรับคนไทย เนื้อ matte ที่ดูเนียนฟิตไปกับผิว ช่วยคุมมัน พร้อมช่วยกันแดด ผิวดูสวยธรรมชาติ ทั้งแบบขวด ซอง และแป้ง Fit Me Fit Me จาก Maybelline New York
สัญญาณเตือนเหงือกไม่ดี ลองนี่ ใหม่คอลเกตเกลือสูตรพิเศษ มีพลังเกลือมิเนอรัล หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดคราบพลักสะสม สาเหตุหนึ่งของสุขภาพเหงือกไม่ดี ใหม่คอลเกตเกลือมิเนอรัล หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ลูกแฝดของชมชอบต่างกัน ชมเลือก Enfagrow Gentle Care ให้ยุที่มี พี เอช พี มีโปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน และ Enfagrow A plus ให้พี่สาย ฟรีของเล่น Fantastic Enfa เมื่อซื้อ Enfagrow ตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
จุดด่างดำเหรอ มาเพิ่มความ bright กับผิวด้วย
ใหม่ L'Oreal Glycolic Bright Serum ด้วยแรงบันดาลใจจาก peeling พลังไกลโคลิกช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์รู้สึกผิวดูสว่างใสได้ทันที L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum
เพราะเราคู่ควร
ครั้งแรกของผ้าอ้อม MamyPoko ลดอุณหภูมิได้ สอง องศา ใหม่ Premium Extra Dry มีขอบเอวระบายเหงื่อลดอุณหภูมิได้ สอง องศา ไม่อับชื้น ไม่พับผิวก็สบาย MamyPoko แห้งสบายไม่ซึมใหม่ Premium Extra Dry
ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่มีคนคนหนึ่งอยู่ข้างแอนเสมอ
พักบ้างนะ ผ่านไปกี่ปี แอนก็น่ารักเสมอ ห่วงใยตัวเองและคนที่คุณรักด้วยแบรนด์รังนกแท้
รสดีเมนู ครบเครื่องแบบต้นตำรับด้วยรสดีเมนูพะโล้หอมเครื่องพะโล้เข้มข้น ครบรส
อ๋อ อร่อย
รสดีเมนูพะโล้ครบรสถึงเครื่องพะโล้ในซองเดียว
เรารักสีผมของเรา แล้วก็ไม่กลัวผมเสีย ใหม่ Garnier Color Naturals ด้วยน้ำมันสกัดธรรมชาติสิบเท่า สีผมดูสวย เด่นชัดติดทนถึง สิบ สัปดาห์ ปิดผมขาวถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากแอมโมเนีย จาก Garnier Color Naturals
แบคทีเรียอาจเจอได้ทุกที่ ทุกเวลา หยุดด้วยไฮเตอร์ที่มีโซเดียมไฮโปคลอไรต์ซักเช็ด ล้างฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ไฮเตอร์
อร่อยเคลิ้มถึงญี่ปุ่นกับ Hot Pot Series ถึง แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แมคโดนัลล์
Racing เกิดใหม่ สายพันธุ์ จี อาร์ Corolla Altis จี อาร์ Sport ใหม่ ทั้งรุ่นไฮบริดและเครื่องยนต์เบนซิน ซื้อวันนี้เลือกรับข้อเสนอสุดพิเศษ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
จุดดำไม่กลัว จุดดื้อ ไม่มี บอกลาจุดดำดื้อ
ด้วยนีเวียซูเปอร์เทนมีซูเปอร์วิตามิน หนึ่งร้อย เท่า ซึมลึก ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ไกลจุดดื้อมีแต่จุดเด่นนีเวียซูเปอร์เทน
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดตราคอดี้พลัส คูโบต้าพร้อมที่จะพาทุกคนก้าวไปสู่ชีวิตเกษตรใหม่ด้วยกัน วูเทคไฮบริดวูดการ์ดยูริเทนไม่กลัวแดดแห้งไววูเทควูเทควูเทค
มาค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักแบบนี้ แน่นอนค่ะว่าในเบรกนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ องค์เทพที่จะไปไหว้ขอพรความรัก
ค่ะ
เออเดี๋ยวได้ติดตามกันแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เราอยากพาคุณผู้ชมไปเที่ยวก่อน
อืม
วาเลนไทน์กุมภาพันธ์นึกถึงดอกอะไรคะ
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้พามาแบบห้าสิบสายพันธุ์เลยคุณผู้ชมคุณณัฐนันท์เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะนี่สวยงามขนาดไหน
อืม โอ้โฮ